สูตรซอสกะเพราเมื่อกี้ก็คือกระเทียมสับหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็พริกขี้หนู พริกจินดา ห้าสิบกรัม พริกเวลาที่เราจะสับ ที่เราจะปั่น ใครสะดวกสับก็สับเลยนะคะ แต่นี่เราจะปั่น เราก็ควรที่จะหั่นแบบเป็นท่อนเล็กๆไว้ก่อน คือถ้าเกิดใส่ทั้งเม็ดเข้าไปเลยเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ละเอียดบ้างหยาบบ้าง แล้วมันก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยดี เพราะว่าเวลาที่เราไปผัดแล้วเนี่ย มันจะมีบางส่วนที่มันไหม้เร็วกว่าอันอื่น เพราะฉะนั้นสับให้มันไซส์เท่าๆกันอะเวลาเราเอาไปผัดแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเยอะ อันนี้ก็คือพริกจินดา ห้าสิบ กรัม แล้วก็มีพริกแห้ง เนาะ แต่พริกแห้งเดี๋ยวเราจะปั่นต่างหาก เพราะว่าอยากจะใส่พริกแห้งทีหลัง คราวที่แล้วใส่พริกแห้งไปก่อนเนี่ย รู้สึกว่ามันกลัวมันไหม้ ปั่นอุ้ยแม่แม่แม่
ไม่เป็นไร
มันยังไม่นั่นเลยเห็นไหมมันยังไม่ละเอียด
อ่า
อืม กลิ่นเผ็ดร้อนขึ้นมาเลย นี่ประมาณแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า แต่ล้าบอกว่าพริกจินดามันไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วถูกไหม
หืม มันไม่เผ็ด มันให้สีสวย
อืม
เนาะ ใส่รวมเข้าไป อีกอันหนึ่งก็คือ หอมแดง หอมแดงหนึ่งร้อยกรัม เนาะ ไม่ต้องล้าง หอมแดงหนึ่งร้อยกรัม นี่
ทำไมไม่ต้องล้างอ่ะ
หมายถึงว่า
อ๋อล้างไอ้นี่เออตกใจ
ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้าง หอมแดงหนึ่งร้อยกรัม เผ็ดอ้อ คราวนี้ถ้าเกิดหอมแดงใส่ไปทั้งอย่างนี้เลยเนี่ยนะ ก็เหมือนเดิมว่าอันไหนที่มันใหญ่ๆ เราก็ หั่นให้มันเล็กหน่อยซะ เนาะ เมื่อกี้ดันใส่มาหมดเลย เนี่ย หรือเราจะทำเป็นตัวอย่างดีว่า ถ้าเราใส่แบบเล็กบ้างใหญ่บ้าง มันจะเป็นเยี่ยงไร
ไม่ต้องอ่ะเอากำหนดไปเลยเถอะ
<laughs>
สำหรับคนทำอาหารไม่เป็นอย่างเราเราต้องการความเป๊ะ
อืม เอาละ นี่ ยี่ห้อนี้ดีงาม นะ
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้หน่อยนะ
เนาะ นี่ อันนี้คือที่เราจะต้องใช้ แล้วก็จะมีพริกแห้ง สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม พริกแห้งก็จะเหมือนกัน เราก็จะต้องปั่นเหมือนกัน ก็คืออันนี้เป็นพริกแห้ง กดแล้วไปป่ะ <laughs> อันนี้เป็นพริกแห้งที่ ที่
หั่นไว้อ่า
หั่น หั่นเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว มีรากผักชีในนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปผัดกับ พวกกระเทียมกับหอมแดงที่เราทำอยู่ ทีนี้อยากให้มาดูใบ ใบกะเพรา เขาบอกให้ใช้ตามชอบ นี่คือกะเพราแดง วิธีการดูกะเพราแดงก็คือก้านมันจะสีแดง มันจะไม่เหมือนกะเพราขาวที่เราใช้ทั่วไป ถ้าเจอกะเพราแดงเนี่ยส่วนมากก็จะรีบซื้อมาไว้เลย เพราะว่า มันอร่อยกว่า มันหอม รสมันจัดกว่า กลิ่นหอมจัดกว่านะคะ ใบมันจะมีบางส่วนที่สีแดง บางส่วนที่สีเขียว เห็นปะ แล้วทีนี้ อันนี้คือซื้อมาทั้งหมดสองกรัม เนื่องจากใช้ตามชอบ ดิฉันชอบเยอะ ดิฉันก็จะใช้เยอะ ก็คือเอามาล้างให้สะอาดก่อน แล้วเวลาเด็ด เด็ดเนี่ยก้านไม่เอา จะเอาแค่ใบ แค่นี้เองนะคะ นี่แค่นี้ ดอก ส่วนดอกนี่ไม่เอา ตรงไหนที่ไม่มีดอกตรงยอดเอาได้ด้วยเนาะ ทีนี้ทำไมถึงไม่เอาก้าน เพราะก้านมันแข็ง ระคายคอ ดีไม่ดีทิ่มลำไส้ แค่นี้ทิ้งไปเลย ถามว่า เอาไปปักดินได้ไหม ไม่ค่อยขึ้น ปักแล้วไม่ค่อยขึ้น คิดว่าเขาอาจจะแช่สารอะไรกันสักอย่างหนึ่ง แค่นี้ แล้วก็ใบกะเพราเราก็จะเอามาหั่น <coughs> พริกเข้าคอ เราก็จะมาหั่นแบบ ประมาณอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อ้อยแม่ ประมาณอย่างเงี้ย ซอสกะเพรานะคะ จะขอบอกสูตรซอสกะเพราก่อนเลย น้ำซอสที่จะเราจะเอาไปผัด ก็จะมีน้ำปลา สี่สิบ กรัม น้ำมันหอย แปดสิบ กรัม ซอสปรุงรส ฝาเขียว เมื่อกี้น้ำปลาเนาะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอย แปดสิบ กรัม
ไม่เห็น
น้ำมันหอยเห็นยัง
อ่ะ เห็นละ
อ่า น้ำมันหอย แปดสิบ กรัม พอดีใช้ของน้ำมันหอยยี่ห้อนี้ เพราะว่ามันเป็นหอยเชลล์ แล้วก็ เอ่อ สีมันเป็นสีขาวๆ
อืม
มันก็จะไม่ดำเนาะ แล้วก็ซอสปรุงรสของไทยจะใช้ฝาเขียว พอดีแล้วไม่มีซอสฝาเขียว เราก็จะใช้อันนี้ เขาเรียกซอสชูปัง มันจะ มันจะมีกลิ่นหอมเหมือนกัน มันจะเป็นเหมือนซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ เอ่อ ซอสปรุงรสเนี่ย สี่สิบ กรัม ดอกเกลือ ดอกเกลืออันนี้ หนึ่งช้อนชา
ไม่เห็นไม่เห็นบอกแล้ว
ดอกเกลือหนึ่งช้อนชา
อ่า
อ่า แล้วก็พริกไทย พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน ทีนี้เอ่อมันจะทั้งเผ็ดและร้อน พริกไทยมันจะช่วยความร้อน แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งเราใส่ไปแล้ว นี่ยังไม่ค่อยละลายดีนะคะ จริงๆเขาให้ร้อยกรัม แต่อันนี้เราใส่เจ็ดสิบกรัม เพราะโอไม่ชอบหวาน โอขอลดหวานเนาะ ใครอยากเพิ่มไปเพิ่มตอนที่พอเราผัดเสร็จแล้วเราลองปรุงลองชิมดูนะ แล้วจะมีใส่เพิ่มจากในสูตรไม่มีเนาะ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเมล็ดผักชีกับเมล็ดยี่หร่า เอามาคั่วอย่างละเท่าๆกัน เช่นจะทำทีละน้อยๆ อย่างเช่นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็เอาไปคั่วไฟอ่อนๆ แล้วก็เอามาตำ กลิ่นมันจะมีเป็นกลิ่นเครื่องเทศหอมๆ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็จริงๆมีผงรสดีสักนิดนึง แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย อันนี้ก็คือจะเป็นซอสทั้งหมดที่เราจะใช้วันนี้ เราจะมาเริ่มผัดซอสกะเพรากันเลยนะคะ เริ่มแรกก็จริงๆเขาก็จะมีบอกว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าเราดู
คือเทลงไปก่อนใช่ไหมส่วนผสม
เราเอาส่วนผสมใส่ไปก่อน ก็คือเมื่อกี้ก็คือจะมีกระเทียมพริกจินดา หอมแดงเนาะ แล้วที่เราปั่นทั้งหมด
แล้วพริกแห้งยังไม่ใส่
พริกแห้งยังไม่ใส่ แล้วทีนี้เขาก็จะให้ใส่น้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นแบบอะไรยังไงก็ตามเนี่ย ก็คือจริงๆเนี่ยน้ำมันในในการที่เจียวเนี่ยมันต้องพอดี มันต้องพอดีกับกับไอ้ตัวนี้ กับตัวพริกทั้งหลาย เดี๋ยวจะลองกะกะดูก็คือมันต้องไม่ใช่ว่าเยิ้ม ไม่ใช่ว่าท่วมไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไป อย่างอันนี้น้อยไปสักนิดนึง ไม่งั้นมันจะเจียวแล้วมันก็จะไม่เหลืองเนาะ พอดีวันนี้ใช้น้ำมันมะกอก เพราะว่าอยากรีบใช้ให้หมดเนาะ ใช้ไฟแรงก่อนได้เลย เพราะว่ากระทะมันยังไม่ร้อน เดี๋ยวพอมันร้อนแล้ว มันเริ่มฟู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 แล้ว เราก็จะหรี่ไฟ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมไหม้ เนี่ย เนี่ยพอเราพอเราเกลี่ยๆแล้วเห็นไหม น้ำมันมันจะแบบกำลังพอดีกับกระเทียมอ่ะ ถ้าน้อยเกินไปอ่ะ กระเทียมมันก็จะไม่กรอบ มันเขาเรียกมันจะเจียวไม่ได้
น้ำมันกำลังพอดีกับกระเทียม
อืมใช่ เนี่ย เห็นไหมมันเริ่ม น้ำมันเริ่มร้อนละ เดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะหรี่ไฟ ถามว่าเท่าไหร่ถึงจะว่าพอผัดเท่าไหร่ถึงจะพอโดยปกติแล้วจะอาศัยการจามของตัวเอง เดี๋ยวลองดูซิว่าวันนี้เราจะจามกันไหม คราวที่แล้วเราไม่จาม คราวนี้จะเห็นว่า มันเริ่มเหลืองแล้ว ปิดก่อน มันเริ่มเหลืองแล้ว กระเทียมเริ่มเหลือง คือถ้าเกิดสมมุติว่าให้เหลืองจัดๆเนี่ย เดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ซอส น้ำซอสที่เราเตรียมเอาไว้ ลงไป
ซึ่งอันนี้คือน้ำตรงน้ำตาลมันจะละลายไม่เป็นไรใช่ไหม
เวลาใส่ระวัง เดี๋ยว ไม่เป็นไร
ละลายไม่หมดก็ไม่เป็นไร
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะมาละลายตรงนี้เองแหละ เนาะ อุ้ยแม่ อุ้ยแม่ แล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่ง นะเห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีจะเห็น เดี๋ยวพอเราเคี่ยวเนี่ย ถามว่าเคี่ยวได้ถึงขนาดไหน ก็คืออย่างอันนี้จะเห็นว่าเหมือนน้ำใสๆ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะต้องให้มันเดือดข้นๆ แล้วก็เดือดสักพักหนึ่งอ่ะ จนรู้สึกน้ำมันข้น อ่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เราเจอปัญหากันตอนที่เราชิมนี่จะเห็นว่ามันเดือดพล่านเลยเนาะ ก็คือ มันออกเค็มเกินไป ทีนี้เนี่ยก็เลยลืมไปว่าจริงๆเนี่ยน้ำตาลในสูตรมันจะต้องหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ ปรากฏว่า เราไปลดน้ำตาลให้เหลือแค่เจ็ดสิบกรัม มันก็เลยทำให้มันเค็มโดด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากลดน้ำตาลก็ต้องลดน้ำปลาด้วยนะคะ จะลดมากลดน้อยไม่รู้ลดยังไง แต่อันนี้วิธีการแก้ก็คือเมื่อกี้ก็เลยเติมน้ำตาลไปอีกหน่อยนึง แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำเพิ่ม ทีนี้ อันเนี้ยมันก็โอเคละเดือดแบบเนี้ย จะเห็นว่าเห็นไหม เมื่อกี้มันจะเป็นจอกๆใช่ป่ะ ตอนเนี้ยมันจะเริ่มข้นขึ้นเนาะ เราก็จะใส่ ใส่ใบ ใบกะเพราที่เราหั่นเราสับเมื่อกี้ไว้แล้ว ลงไป จ้ะจ้ะจ้ะ อยากใส่มากใส่น้อยใส่ไปเลย พอดีเราชอบเยอะๆ สำหรับตัวละเองพอใส่ใบกะเพราไปแล้วเนี่ย จะให้มันเดือดพล่านๆอีกสักนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้ได้นานๆ จริงๆอันนี้เก็บได้หลายอาทิตย์อยู่นะ ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าสารกันบูดเราก็ไม่ได้ใส่ ทำเองเหอะ ก็จะได้ รู้ว่าเราใส่อะไรไปบ้าง แล้วก็ชิมรสตามที่เราชอบเลย ตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เราจะชิมรสว่าเราชอบแบบไหน ชอบเค็ม ชอบหวาน ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป จบเลย อันนี้พอเดี๋ยวพอเราผัดเสร็จเนี่ยเราทิ้งไว้ให้เย็นในในกระทะสักแป๊บหนึ่งเอ่อทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วเราค่อยกรอกใส่ขวดที่เราลวกน้ำร้อนเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเก็บไว้ได้นานเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาอยากจะทานอะไรขึ้นมาซึ่งโอแนะนำว่า ปลาทูน่ากระป๋องเลิศมาก
ใช่ เลิศจะลืมหมูกับไก่ไปเลย
ก็คือเอาปลาทูน่ามายีรวนในกระทะ
อ่าแล้วก็ใส่
แล้วก็เอาใส่ซอสนี่เข้าไปอย่างเงี้ยเหรอโอ
อือฮึ ใช่
อ๋อเพราะจริงๆโดยปกติแล้วก็จะเป็นหมูสับมั่งเอ่อไก่สับหรือไม่งั้นก็กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
อืมปลาทูน่าอร่อย
เอามาผัดใช้น้ำมันน้อยมากๆเพราะในนี้มีน้ำมันอยู่แล้วแล้วก็พอผัดจนเนื้อสัตว์สุกแล้วก็จะใส่น้ำซอสเนี้ยประมาณสองช้อนโต๊ะต่อจาน ก็จะจบเลย ใครอยากได้มากได้น้อยก็ตามสะดวกว่าแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยรสมันจัดอยู่แล้วก็ใส่แค่สองช้อนพอแล้วใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแค่เนี้ยได้แล้วจบ